อย่างนี้นะ โคตรโพ่พี่น้องเอ้ยวันปลาเลี้ยงเขาปานครับรุ่นนี้ เบิ่งเอาครับ ดึงดังกัดบาดเดียวนี้เอานี้มาหมดครับรุ่นนี้ พี่น้องมาใกล้ๆมันกันมันบ่ได้ยานเลยเลย มันสิหนีอย่างเดียวเลย พร้อมที่จะลงทะเลนะครับต้นนี้ แม่มันขึ้นมาไข่แล้วก็ มันขึ้นมาแม่น้ำ เพื่อให้ลูกมันอยู่น้ำตื้นๆ ให้ลูกมันใหญ่แล้วมันจะลงทะเลครับ แม่นหมดครับพี่น้องโอ้ยคักขนาด ใช่พี่น้องมาไกล ปึ๊ดเลยครับ เบิ่งเอาครับ ปึ๊ดอ่ะ เลี้ยงกับว่าปานครับรุ่นนี้ <laughs> ปลาเลี้ยงกับว่าปานครับ เว้ย แม่นมั้ยครับพุ่นอ่ะแถบบริเวณนี้แม่นหมดเลยครับยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำอยู่นี่ปึกสึกเลยครับ โอ้ยคักขนาด ไว้แค่นี้ก็นะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะขอบคุณมากครับ